ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ และจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ รูปแบบนี้นะคะ เราจะเจอในลักษณะของวิชาวิทยาศาสตร์ซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ก่อนจะไปวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาเรียนคณิตก่อนว่าลักษณะการเขียนจะต้องเขียนยังไงบ้างนะคะ นักเรียนเผื่อใครไปต่อสายวิทย์คณิตตอนมัธยมปลายนะคะ ก่อนจะไปเรื่องนั้นเรามาทบทวนเกี่ยวกับการคูณและการหารเลขยกกำลังที่ผ่านมาก่อนนะคะ เริ่มต้น สี่กำลังสองคูณสี่จะสังเกตว่าฐานเดียวกันแล้วก็จะกลายเป็น สี่ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ยกกำลังสามนะคะ ข้อที่สอง ห้าคูณห้ายกกำลัง ห้าคูณห้ายกกำลังสามคูณห้ายกกำลังสิบฐานเดียวกันแล้วจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เป็น ห้ายกกำลังหนึ่งบวกสามบวกสิบ กลายเป็น ห้ายกกำลังสิบสี่นะคะ ต่อมา สองยกกำลังสี่หารด้วย สองยกกำลังสามนะคะ ก็จะกลายเป็น สองยกกำลังสี่ลบสามนะคะ เพราะการหารต้องเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลังหนึ่งหรือตัวเลขสองนั่นเอง ถ้ากำลังติดลบให้ตบกำลังลงมาข้างล่างนะคะ จำได้อยู่เนาะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นักเรียนจะต้องสามารถเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ และ สอง นักเรียนจะต้องสามารถเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ให้อยู่รูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้ก่อนว่าสัญญากรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ สัญญากรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือการใช้สัญลักษณ์แทนจำนวนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเขียนอยู่ในรูปของการคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสิบนี่นะคะ ฐานเป็นสิบ และเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม มีรูปทั่วไปเป็น a คูณสิบยกกำลัง n โดยที่ a เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่ a ต้องไม่เกินสิบ a จะต้องไม่เป็นจำนวนที่อยู่ในรูปของหลักสิบนะคะ จะอยู่ได้แค่หลัก หน่วยหน่วยเท่านั้นหรือทศนิยมเท่านั้นนะครับ และ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม n เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มลบเต็มบวกได้หมดเลยนะคะ จะเรียกการเขียนจำนวนรูปแบบนี้ว่าสัญญากรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูขึ้นตรงนี้ให้ดูเนาะ จะได้ไม่ลืมกัน อย่าง อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ จะสังเกตว่า เก้าล้านเนี่ยแน่นอนตัว A ของเราหรือจำนวนตรงนี้มันเกิน มันเกินสิบแล้วนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ไม่เกินสิบ ถ้าจะตัดตรงนี้เป็นเก้าสิบก็ไม่ได้เพราะเกินสิบใช่ไหม ก็ต้องใส่จุดตรงนี้นะคะนักเรียนคะ หนูจะต้องตัดตรงนี้เป็นเก้าธรรมดานะคะ แล้วหลังจากเก้ามันมีศูนย์กี่ตัวแล้วลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็จะกลายเป็นเก้าคูณกับหนึ่งล้าน ตรงนี้นะคะ ไม่งงเนาะ เก้าล้านก็คือเก้าคูณกับหนึ่งล้าน ก็เท่ากับเก้าคูณสิบยกกำลังหกนะคะ ก็คือนับศูนย์ก็ได้มีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือถ้าเราพูดง่ายๆคือใส่จุดใส่จุดตรงนี้ปุ๊บหลังจุดมีกี่ตำแหน่งก็มีหกตำแหน่งก็จะกลายเป็นสิบกำลังหกก็ได้นะคะ อ่ะวิธีคิดที่คุณครูมักจะใช้ในการสอนนักเรียนหรือวิธีลัดก็คือ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ สามจุดห้า คูณสิบยกกำลังห้า ข้อนี้เขาให้รูปแบบสัญกรณ์มา แสดงว่าเขาต้องการให้เราหาจำนวนเต็มนะคะ วิธีการก็คือถ้ามันคูณสิบกำลังห้ากำลังไม่ติดลบนะคะ ให้หนูเลื่อนจุดไปทางขวามือนะคะ ไปทางขวามือของเรานะ ไปทางขวามือของเรานะคะ ผ่านตัวเลขไปเรื่อยๆเท่ากับจำนวนของกำลังนะคะ ถ้าไม่พอให้เราเติมศูนย์แทนนะคะะมาดูตัวอย่างเนาะเดี๋ยวงง ข้อนี้จากข้อเมื่อกี้นะคะ เราจะได้ว่า สามจุดห้า คูณสิบยกกำลังห้า เวลาเลื่อนจุดตรงนี้มันจุดแรกตรงนี้ใช่ไหมคะ เลื่อนไปห้าจุดนะคะ ก็จะเป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ และจุดที่ห้า ตรงนี้เนาะ ดังนั้นเวลาตอบต้องตอบว่า สามแสนนะคะนักเรียน เพราะตรงนี้ใส่จุดแล้วมันก็ไม่มีค่าตัวหลังมันก็เป็นเลขศูนย์ธรรมดาเนาะ ก็ตอบสามแสนข้อนี้ อ่า ข้อต่อมา ข้อนี้นะคะ สี่คูณสิบกำลังห้า ก็คือสี่คูณกับศูนย์อีกห้าตัว ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม ก็จะกลายเป็นสี่แสน ข้อนี้ สามจุดแปด คูณสิบกำลังหก แสดงว่าเราจะต้องใส่ศูนย์เพิ่มอีกหกตัว แต่เราอย่าลืมว่ามันมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอยู่ใช่ไหม ดังนั้นศูนย์จากหกตัวมันจะเหลือแค่ห้าตัวนะคะ เพราะตำแหน่งนี้มันต้องมาทบ มันต้องตัดทอนกับศูนย์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นใส่ศูนย์อีกห้าตัว ก็เป็นสามสิบแปด แล้วก็ใส่ศูนย์เพิ่มห้าตัว กลายเป็นสามล้านแปดแสนนะคะ ข้อนี้ ค่อยๆดูนะคะนักเรียน อ่ะ ต่อมาเรามาฝึกคิดเนาะ การเขียนจำนวนที่มีค่ามากๆ ให้อยู่รูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กันดีกว่า ข้อนี้สามร้อยนะคะ สามร้อยเกิดจากสามคูณหนึ่งร้อยใช่ไหม หนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวก็จะกลายเป็นสามคูณสิบยกกำลังสองนะคะ ข้อต่อมาหกร้อยเกิดจากหกคูณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะคะ ก็จะกลายเป็นหกคูณสิบยกกำลังสอง ข้อที่สาม สี่พันก็คือสี่คูณกับหนึ่งพัน ตรงนี้มีศูนย์อยู่ทั้งหมดสามตัวก็จะกลายเป็นสี่คูณสิบยกกำลังสามนะคะ ตรงนี้ห้าพันก็ต้องเป็นห้าคูณสิบยกกำลังสามนั่นเองนักเรียน ข้อต่อมานะคะลูก อ่าข้อห้านะคะห้าหกคุณครูเฉลยให้แล้วนะก็คือ สี่จุดห้า ตรงนี้ สี่สิบ สี่พันห้าร้อยนะคะคุณครูจะแปลงร่างใหม่ เราต้องใส่จุดตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลังจุดอ่ะมันมีสามตำแหน่งคุณครูก็เลยใช้ สี่จุดห้า คูณ หนึ่งพัน ถ้าเราคล่องแล้วนะคะเราไม่ต้องเขียนบรรทัดนี้ก็ได้แล้วก็เขียนว่า สี่จุดห้า คูณ สิบกำลังสามก็ได้เพราะว่าหลังจุดมันมีสามตำแหน่งนะคะ หรือตรงนี้ถ้าเราเขียนคล่องแล้วก็ไม่ต้องเขียนตรงนี้ใช่ไหมก็จะกลายเป็นเราใส่จุดตรงนี้มันจะกลายเป็น ห้าจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังสามนั่นเองนักเรียน ข้อที่เจ็ดนิดนึงเนาะข้อนี้อ่ะถ้าสมมติว่าคุณครูไม่ดูบรรทัดนี้ละ เราใส่จุดตรงนี้เพื่อมันเป็นเจ็ดเนาะถ้าเป็นเจ็ดสิบมันเกินสิบนะคะ A จะเป็นไม่ได้เนาะมันจะเป็นตัว A ที่เราเคยตั้ง ข้างต้นไม่ได้เนาะก็จะต้องเป็นเจ็ดธรรมดาหลังเจ็ดมีศูนย์อยู่ทั้งหมดสี่ตัวก็จะกลายเป็นเจ็ดคูณสิบยกกำลังสี่ ตรงนี้ถ้าเราใส่จุดเพิ่มไปมันก็จะกลายเป็นแปดคูณสิบยกกำลังสี่เหมือนกันนะคะเพราะข้างหลังจุดมีสี่ตำแหน่งนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบจำนวนในวงเล็บที่มีค่าเท่ากับ โจทย์ที่เขาให้มาเนาะข้อนี้เก้าและคูณสิบกำลังห้าแสดงว่ามันต้องมีศูนย์ทั้งหมดห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ข้อนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นตอบข้อนี้นะคะนักเรียน อ่ะข้อที่สอง สี่จุดเจ็ดคูณสิบยกกำลังหกแสดงว่าต้องใส่ศูนย์เพิ่มไปทั้งหมดหกตัวแต่อย่าลืมว่ามันมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมต้องตัดทอนเลขศูนย์ไปหนึ่งตัวก็จะเหลือแค่ศูนย์แค่ห้าตัว ศูนย์ห้าตัวตอบข้อนี้นะคะนักเรียน ข้อนี้ เป็น สองจุดเจ็ดเก้า คูณสิบกำลังเจ็ดมันต้องใส่ศูนย์เจ็ดตัวแต่ศูนย์เจ็ดตัวต้องมาตัดทอนกับศูนย์ตรงนี้ทศนิยมตรงนี้อีกสองตัว ก็จะเหลือศูนย์แค่ห้าตัว ไปดูซิข้อไหนมีศูนย์ห้าตัวข้อนี้นะคะตอบ อ่ะข้อนี้ มีทั้งหมด สิบกำลังเก้าแสดงว่าต้องมีศูนย์เก้าตัวแต่ต้องตัดทอนตำแหน่งตรงนี้เป็นหนึ่งตำแหน่ง ก็จะกลายเป็นศูนย์แค่แปดตัวนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้อนี้ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะข้อนี้นะคะตอบเลย ข้อที่ห้า สี่จุดหกห้าสองคูณสิบกำลังสิบก็จริงเราต้องใส่ศูนย์ทั้งหมดสิบตัวแต่ต้องไปตัดทอนกับจุดตรงนี้นะคะหลังทศนิยมสามตำแหน่งก็จะเหลือแค่ศูนย์เจ็ดตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตอบข้อนี้เลยนะคะนักเรียน เนี่ยค่ะประมาณนี้ในการเขียนนะคะ อ่ะเรามาดูในใบงานกันดีกว่าเนาะใบงานข้อที่หนึ่งหรือในตารางข้อที่หนึ่งนะคะของหนูจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมเขาจะให้ตารางมา เขาบอกว่าถ้าให้เขียนฝั่งนี้ต้องเขียนรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ถ้าให้สัญกรณ์มาต้องเขียนจำนวนปกติที่เขาเห็นให้ได้นะคะ อ่ะไปดูข้อนี้เนาะแน่นอนต้องตอบหนึ่งแน่นอนหลังจุดมีทั้งหมดมีศูนย์หกตัวก็ต้องเป็น หนึ่งคูณสิบยกกำลังหกนะคะนักเรียนหรือ สิบยกกำลังหกนั่นเองนะคะเขียนสองอย่างนะคะคือหนึ่งคูณสิบกำลังหกก็ได้หรือสิบกำลังหกก็ได้นะคะข้อนี้ ข้อนี้ใส่จุดตรงนี้เนาะต้องเป็น สองจุดสี่ นะคะคูณมีตำแหน่งข้างหลังจุดทั้งหมดหกตำแหน่งก็ต้องเป็น สองจุดสี่ คูณสิบยกกำลังหก ตรงนี้ต้องใส่จุดตรงนี้ให้เป็นห้าเนาะหลังจุดมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งก็ต้องเป็นห้าคูณสิบยกกำลังสี่นะคะนักเรียน ข้อต่อมาตรงนี้มันเป็นกำมันเป็นสิบกำลังแปดต้องมีศูนย์แปดตัวแต่มันต้องไปตัดทอนหักลบกับตรงนี้สองตำแหน่ง เหลือสิเหลือศูนย์ แค่หกตัวเนาะก็จะต้องเป็นเจ็ดสามสองศูนย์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 หกตัวนะคะศูนย์หกตัวอย่างนี้นะ ข้อนี้มันเป็นสิบกำลังหกแต่มันมีตรงนี้อยู่หนึ่งตำแหน่งตัดทอนกันแล้วเหลือ มีศูนย์ห้าตัวนะคะ ก็ตอบหก ล้านหนึ่งแสนนะคะหรือหกสิบเอ็ดเอามารอเพื่อนไว้แล้วก็เอาศูนย์ห้าตัวมาใส่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ การเขียนจำนวนมากๆต่อมานะคะเราจะมาต่อการเขียนจำนวนน้อยๆจำนวนน้อยๆหมายความว่าจำนวนที่มันมีค่าน้อยกว่า หนึ่งนั่นเองนะคะส่วนมากจะเป็นหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งก็คือมันจะเป็นศูนย์จุดจุดศูนย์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 อะไรอย่างประมาณนี้ค่ะมันจะเป็นศูนย์จุดนำหน้านะคะวิธีการเขียนต้องตรงข้ามกับจำนวนมากๆจำนวนมากกำลังจะเป็นค่าบวกใช่ไหมแสดงว่าจำนวนน้อยๆกำลังต้องเป็นค่าลบนะคะนักเรียน ค่าน้อยๆจะงงนิดนึงเนาะมาดูกัน อย่างข้อนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง มันเกิดจากเศษสองส่วนหนึ่งร้อย ตรงนี้มีศูนย์สองตัวก็จะกลายเป็นสองเศษสองส่วนสิบยกกำลังสอง และคุณครูก็ตีมันกลับขึ้นไปข้างบนเนาะ มันก็จะกลายเป็น สองคูณเศษหนึ่งส่วนสิบกำลังสอง แล้วก็จะกลายเป็นสองคูณสิบยกกำลัง ลบสองอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสอง นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดสอง ก็คือห้าเจ็ดสองส่วนด้วยหลังจุดมันมีทั้งหมดห้าตำแหน่ง ก็มีศูนย์ห้าตัวเนาะแล้วก็ใส่หนึ่งข้างหน้า เขียนใหม่ได้เป็นตรงนี้ยังเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบสองมันไม่ได้เนาะตัว A มันต้องห้ามเกินสิบใช่ไหมคะ ตัว A ต้องห้ามเกินสิบเพราะฉะนั้น มันต้องกลายเป็น ห้าจุดเจ็ดสอง คูณสิบยกกำลังสองส่วนด้วยสิบยกกำลังห้านะคะนักเรียน อ่าพอจัดการใหม่ก็จะได้เป็นนะคะ ห้าจุดเจ็ดสอง คูณสิบยกกำลังสองลบห้าตรงนี้มันหารอยู่นะคะตีขึ้นไปลบเนาะ ก็จะกลายเป็น ห้าจุดเจ็ดสอง คูณสิบยกกำลังลบสามนะคะนักเรียน ข้อนี้นะคะ ค่อนข้างยาวเนาะวิธีการคิด แต่คุณครูมีสูตรลัดให้ เดี๋ยวเราสอนกันเนาะ เอาข้อที่แบบ เอาแบบตามวิธีการทำเขาก่อนเนาะ อย่างข้อนี้ก็เป็นเศษสี่ส่วนข้างล่างมี มีสี่ตำแหน่งต้องใส่ศูนย์สี่ตัวข้างล่างเนาะก็ใส่หนึ่งข้างหน้า ก็เป็นเศษสี่ส่วนหนึ่งหมื่น กลายเป็นสี่ส่วนสิบกำลังสี่ตบมันขึ้นไปข้างบนซะ ก็กลายเป็นสี่คูณสิบยกกำลังลบสี่นะคะ ข้อนี้ ข้อต่อมานะคะ ข้อนี้ ก็คือหกสิบห้าส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้าใส่ศูนย์ห้าตัวเลขหนึ่งนำหน้า กลายเป็นหกจุดห้าคูณสิบก่อน เพราะว่าตรงนี้หกสิบห้าไม่ได้เนาะ ต้องกลายเป็นหกจุดห้าคูณสิบ แล้วสิบยกกำลังห้าตรงนี้นะคะ ตบมันขึ้นไปให้เรียบร้อยกลายเป็นหกจุดห้าคูณสิบยกกำลังหนึ่งลบห้า ก็กลายเป็นหกจุดห้าคูณสิบยกกำลังลบสี่ อ่า แบบเนี้ยค่อนข้างยากเนาะ คุณครูมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้ก็คือ คุณครูใช้สูตรนี้ก็คือเลื่อนจุดเนาะ เขาบอกว่าให้มันไปลักษณะของห้ามน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหม แต่ห้ามเกินสิบ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเลื่อนจุดไปหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง สี่ตำแหน่ง มันก็จะกลายเป็นหกจุดห้าคูณสี่ยกกำลังลบสี่ขอโทษที หกจุดห้าคูณสิบยกกำลังลบสี่ค่ะนักเรียนคะ เลื่อนมาทั้งหมดสี่จุดก็ต้องเป็นติดลบสี่แค่นี้เองหลักการ อ่ะ ไปดูเนาะ วิธีการจำก็คือเลื่อนจุดไปทาง ซ้ายนะคะ เท่ากับกำลังของสิบ ถ้าตัวเลขไม่พอให้เติม ศูนย์แทนข้อนี้นะคะ อาจจะงงวิธีการ โอ้โห วุ่นวายเนาะ เราไปดูวิธีตัวอย่างดีกว่าเนาะ ตัวอย่างเช่น อันนี้ก็คือ รูปแบบนี้เขาจะให้เป็น อ่า ตัวเลขสัญกรณ์มาให้เราเลื่อนจุดไปทางซ้ายนะคะนักเรียนคะ แต่อย่างเมื่อกี้ อ่ะ โทษทีกลับไปก่อนเนาะ อย่างเมื่อกี้คุณครูจะให้จากตัวเลขไปหาสัญกรณ์ คุณครูจะเลื่อนจุดมาทางขวา แล้วก็ติดลบ อ่ะ อย่างข้อก่อนหน้านี้ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ เลื่อนจุดมาข้างหลัง ตรงนี้ไม่ได้เนาะ มันเป็น ศูนย์จุดสี่ เขาบอกว่าต้องห้าม ห้ามต่ำกว่าหนึ่งใช่ป่ะ ก็ต้องเอาสี่ได้ แต่ห้ามเกินสิบ ดังนั้นเลื่อนจุดมาทั้งหมด หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ก็กลายเป็น สี่คูณสิบกำลังลบสี่ค่ะนักเรียน อ่ะ ข้อนี้เนาะ ข้อนี้การเลื่อนจุด ถ้าเราจะแปลงสัญกรณ์เป็นจำนวน เขาบอกว่าลบสองใช่ไหม เลื่อนจุดไปทางซ้ายก็สองตำแหน่ง พอมาตำแหน่งนี้ปุ๊บ มันจะไม่มีตัวเลขแล้วใช่ไหมครับ หนูก็ใส่ศูนย์เติมไปหนึ่งตัว พอมาตำแหน่งนี้ปุ๊บ มันไม่มีตัวเลขปุ๊บ ก็ใส่ศูนย์อีกหนึ่งตัว กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง นะคะนักเรียน ข้อนี้สามตำแหน่งแสดงว่าต้องเลื่อนไปทั้งหมดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สาม นะคะ ข้อนี้ ข้อนี้เลื่อนไปทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมว่าเราต้องใส่จุดให้เขาด้วยเนาะ แล้วก็ใส่ศูนย์ ถ้ามันไม่มีตัวเลขก็ใส่ศูนย์ไว้กันไว้นะคะนักเรียน กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า บอกแล้วเรื่องนี้ค่อนข้างจะยากกว่าการหาจำนวนมากๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดีกว่า ข้อนี้ถ้าเราไม่ทำวิธีการยุ่งยากเหมือนเดิม เดี๋ยวดูนะวิธีการทำก็คือ ถ้าจะแปลงจำนวนปกติเป็นสัญกรณ์ ก็เลื่อนจุดมาอยู่ตรงกลางระหว่าง สี่ กับ ห้า หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง กลายเป็น สี่จุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ค่ะ ข้อนี้ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้ง กลายเป็น สามจุดสี่ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้านะคะ เลื่อนมา ห้า ครั้ง ตัวนี้ อ้าว ให้แปลงสัญกรณ์เป็นจำนวน แสดงว่าต้องเลื่อนไปฝั่งซ้ายมือเนาะ เลื่อนไปทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ก็จะกลายเป็นจากตรงนี้เนาะ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าเจ็ด ตรงนี้เลื่อนไปสี่ครั้งจะได้เป็นจากนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม เลื่อนมาซ้ายมือสี่ครั้งจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลื่อนมาหกครั้งเนาะ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 สองสี่หก บางคนจะชอบสับสนเวลาเลื่อนจุดปุ๊บจะลืมว่าเฮ้ยต้องใส่ศูนย์กันตัวไหนบ้าง คุณครูมีสูตรลัดเหมือนกันก็คือ ถ้าเขาบอกว่าอ่าติดลบสามใช่ไหมครับ คุณครูจะใส่ศูนย์ข้างหน้าตัวเลขเนี่ยสามตัว แล้วก็ใส่จุด ถ้ามันติดลบสี่ก็ใส่ศูนย์ทั้งหมดสี่ตัว แล้วก็ใส่จุด ถ้ามันติดลบหกก็ใส่ศูนย์ทั้งหมดหกตัว แล้วก็ใส่จุดตรงนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็นับเลื่อนใส่ศูนย์แค่ห้าตัวนะคะ หลักการจำนี้ดีกว่าก็คือ ถ้าเป็นกำลังสามลบสามนะคะ ก็ใส่ศูนย์ข้างหน้าสามตัวใส่จุด กำลังติดลบสี่ก็ใส่ศูนย์ข้างหน้าสี่ตัวใส่จุด กำลังติดลบหกก็ใส่ศูนย์ข้างหน้าหกตัว แล้วก็ใส่จุดก็ได้นะคะ ใบงานต่อมานะคะ เราจะลองมาเทสการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆ ให้อยู่ของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ดีกว่าเนาะ อ่ะตามชี้แจงเขาบอกว่าจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ข้อนี้นะคะทำแบบ เยอะๆก่อน ถ้าไม่ทำแบบเยอะล่ะ ดูนะคำตอบจะเป็นเลขอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คูณสิบยกกำลังลบสี่แน่นอนข้อเนี้ย นี่ไง ใช่ไหม ต่อมาข้อนี้นะคะ มาดูข้อนี้เนาะ ข้อนี้ถ้าเลื่อนจุดหนึ่ง สอง สาม กลายเป็น เจ็ดจุดแปด คูณสิบยกกำลังลบสามแน่นอนนะคะ ข้อนี้ถ้าทำแบบเยอะๆก็คือ เจ็ดจุดแปด คูณสิบกำลังหนึ่งก่อน แล้วค่อยคูณสิบกำลังลบสี่ แล้วก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดแปด คูณสิบกำลังลบสาม แบบนี้มันจะเยอะ ถ้าเรานับจุดอย่างเงี้ยมันแป๊บเดียวได้เลยนะคะ ข้อนี้เลื่อนจุดหนึ่งครั้งสองครั้ง ต้องตอบ สองจุดสามหก คูณสิบกำลังลบสองแน่นอนนะคะ ข้อนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ ข้อที่ห้าให้เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนแค่ข้างบนเนาะ เปลี่ยนแค่ตัวกำลัง หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะคะ เก้าคูณสิบกำลังลบสามนะคะ ข้อนี้หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง ต้องเป็น หนึ่งจุดสองสาม คูณสิบยกกำลังลบสี่แน่นอน ประมาณนี้นะคะ อ้าวข้อที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กลายเป็น หกจุดเจ็ดสามสอง คูณสิบยกกำลังลบ หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ต้องเป็น หกจุดเจ็ดสามสอง คูณสิบกำลังลบ ห้านะคะนักเรียน อ่ะทีนี้เรามาวงกลมล้อมรอบจำนวนในวงเล็บที่มีค่าเท่ากับที่เขากำหนดให้มาดีกว่าเนาะข้อนี้ มันบอกว่าติดลบสามใช่ไหม นับศูนย์หนูศูนย์ไหนมีสามตัว ตรงนี้ใช่ปะก็ตอบเลยแค่นี้เอง ต่อมาอันนี้ ติดติดลบสี่ใช่ไหมครับ นับดิศูนย์ที่มีสี่ตัว ตรงนี้ใช่ไหมคะก็วงเลย ตรงนี้ติดลบแปดหาศูนย์ที่มีแปดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอบข้อตรงนี้เลยนะคะ ข้อที่สี่มีศูนย์ห้าตัวนะคะ ข้อนี้คุณครูจะไม่ดูเลขเยอะแล้วนะคุณครูแค่ตรงนี้พอ มีศูนย์ทั้งหมดห้าตัวศูนย์ห้าตัว ตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้มีศูนย์หกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตอบข้อนี้นั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะเรามาดูใบงานต่อเนาะใบงานของนักเรียนกัน ก็คือเราจะเขียนจำนวนน้อยๆเนี่ยให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์หรือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เป็นจำนวนก็ได้นะคะ ข้อนี้ ถ้าคุณครูจะเขียนต้องเป็น สองจุดสี่ห้า ใช่ไหม อ่า อ่าโทษทีนะคะ ข้อนี้นะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเนาะคุณครูลืม เปลี่ยนนะคะ น่าจะลืมเปลี่ยนเนาะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนิดนึงเนาะเมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยลืมไป มาถูกแล้วนะคะอ่ามาดูวิธีการทำก็คือ สองจุดสี่ห้า ก็กลายเป็น สอง สองร้อยสี่สิบห้า ก็กลายเป็น สองจุดสี่ห้า คูณสิบยกกำลัง โทษทีนะคะ มีผิดพลาดอีกแล้ว โอ้ ตรงนี้นะคะก็คือ สองจุดสี่ห้า คูณสิบยกกำลังสองนะคะ ตรงนี้ เรายกกำลังสิบกำลังสองใช่ไหมก็จะกลายเป็น สี่เพราะเราจะนับถอยหลังมาสองจุดนะคะ อ่าต่อมาหกสิบแปดจุดห้าเลื่อนจุดไปข้างหน้าหนึ่งจุดก็จะกลายเป็น หกจุดแปดห้า คูณสิบยกกำลังหนึ่งนั่นเองนักเรียนหรือว่าสิบธรรมดา ข้อนี้ก็คือ ศูนย์ ตรงนี้ ติดลบห้าเนาะก็เพิ่มศูนย์มาทั้งหมดห้าตัว ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 สามเจ็ด นะคะ และสุดท้าย ก็คือตรงนี้นะคะตัดทอนกันแล้วมันจะเหลือ สิบกำลังสี่เนาะก็นับถอยหลังมา สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ตอบสี่ธรรมดานะคะเพราะมันจะเป็น สี่จุดศูนย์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  ไปเรื่อยๆค่ะหรือสี่นั่นเองนักเรียน โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างใบงานที่สองเนาะเป็นโจทย์ปัญหาเราจะมาเรียนรู้โจทย์ปัญหากันเราจะใช้ความรู้ของสัญกรณ์มาในการแก้โจทย์ปัญหาเนาะข้อหนึ่งเขาบอกว่าแสงมีความเร็วประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีจงหาระยะทางที่แสงเคลื่อนที่ได้ในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้เป็น เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเท่ากับหกสิบคูณหกสิบนะคะเท่ากับ สามพันหกร้อย วินาทีนะคะ เพราะเขาต้องการหน่วยวินาทีใช่ไหม แสงมีความเร็วประมาณสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาที เราจะได้ว่าระยะทางที่แสงเคลื่อนที่ก็คือ สามพันหกร้อย คูณกับสามคูณกับสิบกำลังแปดเมตรนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง หมื่นแปดร้อย คูณสิบกำลังแปดเอาสามคูณตัวนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสัญกรณ์ต้องใส่จุดตรงนี้เนาะมันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดศูนย์แปด เนาะคูณสิบกำลังสิบสอง สิบสองมาได้ไงสิบสองมาจากสิบกำลังแปด บวกกับสิบกำลังสี่นะคะนักเรียน ก็จะเป็นสิบกำลังสิบสองเนาะดังนั้นระยะทางที่แสงเคลื่อนที่ได้ในเวลาหนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณสิบกำลังสิบสองเมตรค่ะนักเรียน ข้อที่สองระยะทางจากดวงอาทิตย์ถึงศูนย์กลางกาแล็กซี่ยาวประมาณ สองจุดเจ็ด คูณสิบกำลังสี่ปีแสงก็ไม่เข้าใจว่าใครไปนั่งวัดเนาะ ระยะทางหนึ่งปีแสงเท่ากับ เก้าจุ สี่หกหนึ่ง คูณ สิบกำลังสิบสอง กิโลเมตร นักเรียนลองไปนั่งวัดดูนะคะ มันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ทีนี้เขาถามว่าระยะทางดังกล่าวยาวกี่กิโลเมตร ก็คือระยะทางหนึ่งปีแสงเท่ากับ เก้าจุดสี่หกหนึ่ง คูณ สิบกำลังสิบสอง กิโลเมตรใช่ไหม ระยะทาง สองจุดสี่ คูณ สิบกำลังสี่ ปีแสงก็ต้องยาว สองจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังสี่ คูณ เก้าจุดสี่หกหนึ่ง คูณ สิบกำลังสิบสอง กิโลเมตร ก็เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้าสี่สี่เจ็ด คูณครูใช้ สองจุดเจ็ด คูณกับ เก้าจุดสี่หกหนึ่ง นะคะ เป็นตัวนี้เนาะ คูณตรงนี้ก็เป็น สิบกำลังสี่ บวกกับตรงนี้นะคะ มันคูณกันอยู่ก็เอามาบวกกันก็เป็น สิบกำลังสิบหก แต่มันยังไม่ใช่สัญกรณ์ ต้องเลื่อนไปข้างหน้าหนึ่งจุดนะคะ พอเลื่อนมาข้างหน้าปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น สองจุดห้าห้า สี่สี่เจ็ด คูณ สิบกำลังสิบเจ็ด นะครับ ตอนแรกเป็น สิบหก เนาะ เลื่อนไปข้างหน้าหนึ่งจุดก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นระยะทางดังกล่าวยาวประมาณ สองจุดห้าห้า สี่สี่เจ็ด คูณ สิบกำลังสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะนักเรียน โอเคเนาะ วันนี้ก็ขอจบการสอนเท่านี้นะคะ วันนี้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ